สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิว อันนี้คือผักไทยในประเทศอังกฤษนะคะ พี่คนไทยเขาเป็นคนปลูก เขาเอาพันธุ์หน่อไม้มาจากประเทศจีน ที่สามารถอยู่ได้ถึงลบยี่สิบหกองศา ของแถมก็จะมีนี่ผักทอง มีพริก แล้วก็มีใบแมงลัก ขนของมาให้ยายมอมอันแกงหน่อไม้สู่กิน มาดูสิ เป็นยังไงนี
รสชาติฝีมือยายมอ่มพี่มาเบิ่งตั้งแต่
มีเห็ดพร้อมเด้นี่ เห็ด
พี่นั่งข้างหมอแล้ว
เห็ด ส่องฟิตไว้ มีอันไผ่ตู นี่ มีอันมักอึ นี่ คนแกง
นี่นี่นี่มาดูนี่ค่ะเนี่ย
นี่นะคะคนแกง ปุ้ยเต็มหม้อเลย
กำลัง กำลังใส่หม้อตำพริกกระเทียมหัวหนึ่ง
ลองลอง อืม อืมอืม
ใส่น้ำล้างโคกเนี่ยน้ำล้างโคกหมองแสบเนี่ย
อืมอืมอืม อันเขาเบื่อเนาะ
น้ำล้างโคกบาดกระสิตำข้าวเบื่อได้แบบที่นี้
อืม
แก่ข้าวเบื่อให้พี่
อ้าวนึกว่านึกว่าเขาเบื่อ
ข้าวเบื่อใส่ที่หลังเนี่ยจ้าข้าวเบื่อ
นี่ อืม
เดี๋ยวเทน้ำก่อนนะจ๊ะ
มากินข้าวเที่ยงกันจ้า ผักกาดหินนะคะ
ลุยลุยลุย
แกงหน่อไม้
เอิญเอาเอิญโม่เอิญพวกมากินน้ำกันหมอกไงนึง
ข้าวเหนียวฮ้อนๆแล้วก็ จำอืมนัวครับแจ่วจับอืม อร่อย มาตักกินน้ำกัน
อร่อยจังเลย
อืมแซ่บ
แซ่บแซ่บเนี่ยผักข้าวตองเนี่ยน้ำเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
อื ม มา
มาแม่สิถือให้เอาคนงาม
มาหากินข้าวปลา
คนงามมาหากินข้าวเศร้าปลาเศร้าเอ
นี่จ้าเห็นไหม้คะ
ยเพิ่นน่ะเห็นแล้วเนาะเพิ่นน่ะแกงหน่อไม้แซ่บ
โอ้โห ซิมซะก่อน
อืมเพิ่น
เต็มหม้ออันเนี้ย
ปีข้าวหนึ่ง
อืม ไหนดูสิ
แจวก็มีเด้แจวเนี่ยแจวแจวบอง
ไหนดูสิคุณยาย
เอ้ย
ยันลวกปาก
เพิ่นว่าก็จำแจวเด้อนี่จำแจวอืมเพิ่น
อืม
ใส่น้ำมันหลายอันอยากซดน้ำบ่แม่นหยังดอกเนี่ยแกงทั้งที่ต้องซดน้ำแต่ว่าน้ำก็ข้นอยู่เด้อเนี่ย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 เห็นบ่เปีย
แซ่บ แซ่บแซ่บจ้ะ ตักสดตักสด
ข้นเอเล่แกงใส่เห็ดดำเอ้ย
โอ้ลูก
เด้อมาซดน้ำกันมามามาอืมเนี่ยจำแจวเป๊ะๆเนี่ยเนี่ยอ่ะอืมอืมอืม
อืมอร่อยแซ่บมาก
ปลาแดกบองก็แซ่บ
แกงก็แซ่บนะคน
ชื่อเจ้าแกงอยู่บ่
คนละอย่างคนละแบบ
แกงไผแกงมันเนาะสู
อืมแต่หน่อไม้แซ่บมันบ่จืดของอัน
ข่อยนั่นแกงหน่อไม้แกงเห็ด
อืม
ซุปบะเขือ
รสชาติมันบ่จืดคือหน่อไม้ฝรั่ง
อืม
เคยชิมอยู่บ่หน่อไม้ฝรั่งมันปวงอะมันแซ่บ
อืม อืม
บ่แซ่บอันนี้แซ่บอืมผักกาดหินนะ
อืม เอา เปียจำแจวพี่ อืม อืม
ให้ดูสิยายคือแบบอันตักแล้วแม่เจ้า
ฮะอ๋อ อืม
มันกินมันแสบมันต้องกินกับคนขาเดียวกันเนาะ
น้ำเปีย อ้วรั่ว เปีย
อืม
ลูกโดดลูกโดดพี่ลูกโดดก็มี
เขาให้มาเต้มาเนี่ยลูกโดน <laughs> ประทนแต่สิกิน
เปีย
อ้าวยาย
เอ
สด้สด
ยมามามา
สดสด
เพียเฮ็ดดำเฮ็ดดำนี่กินครั้งแรกเลยเนี่ย
โอ้ย
มันสิบ่ฮ้อนซะ
ฮ้อน <laughs> โอ้โหเสียงมันนะนะเออ
แซ่บเนาะ
รสชาติก็แซ่บหน่อไม้เพิ่นอืมหน่อไม้เพิ่นก็แซ่บนะ
หอมผักอีหอมผักอีตู
หน่อไม้สดคักอืม
อืม
มามากินข้าวนำกัน
อืมน้อยแซ่บ
อืม
เพียต้นมาใหม่
อืมพุ่นน่ะ
ซอยกันปลูกซอยกันแกง
มาจ้า